สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำแค็ป 1.9 X Series สีดำนะครับ โปรโมชั่นดาว 39,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 39,000 ได้อะไรบ้าง รถรอส่งมอบลูกค้าสวยๆเลยนะครับ แค็ป X Series สีดำโปรดาว 39,000 นะครับ คันนี้นะครับ ล้อ 18 นะครับ เวลนะครับ ยาง 255/50 R18 นะครับน็อตล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ คันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ สวยเลยนะครับ มีกันสาดด้วยนะครับ มีเบ้ามือจับโครเมียมด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ คันนี้มีกระบะไลเนอร์นะครับ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็น ดิฟฟี่ก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะเอาเบาะหนังก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างเบาะหนังให้ดูนะครับ เป็นเบาะหนังแบบนี้ก็ได้นะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับ สนใจโปรโมชั่นแค็ป 1.9 X Series สีดำโปรดาว 39,000 เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ